มาแล้ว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  นี่ มาแล้วมาแล้ว แต่ปลาญี่ปุ่นไม่ตะกะนะ ดูแล้ว
อืม
มันทำไมไม่ตะกะเลยนะ ฮะ
ปลาไม่หิว ปลาไม่ตะกะ
เออ เออ
มันเด็กญี่ปุ่นนะลองแล้วนะ
นอนเด็กญี่ปุ่นร้องแล้วนะหิวนมแล้ว
ปลาญี่ปุ่นไม่กินเลยอะ
あ、いっぱい来てるじゃん。
เออ ไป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 
おー、いっぱい。
全然食わないよ、こいつら。
え、来ない。
เออ
ね、ちっちゃいやつが食べてるよ。赤いの。
เออ
うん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 。
ไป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 
お腹が減った。
go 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 go
お腹 が減った。お腹が減った。あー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 。あああああ。ね、先にお、おっぱいあげてくるよ。
เออ อืม
อ๋อ
อืม
ปลาญี่ปุ่นไม่ตะกะ
ปลาญี่ปุ่นแม่ไม่ตะกะเลยว่ะ ลองมาเป็นเมืองไทยดิ
พูดยังไง
ไม้เหลือ
ตัวเล็กไม่กินเลยปลาญี่ปุ่น
ไม้เหลือ เออ
มีแต่ตัวเล็กๆมาตอดนิดหน่อย
เออ เออ อ๋อ ไม้เหลือ สวยมากเลยนะ ประทับใจที่นี่นะ มาจู้นะ
อืม มีมารยาทอะไม่ตะกะ
เออ เขาก็มาไหว้โชว์ให้เราดู
อืมไหว้โชว์แต่ไม่มากิน
อืม เออ เจ้าของเขาบอกไม่กินก็ไม่กินจริงๆนะ
อืมไม่ตะกะ
อืม